สวัสดีค่ะ วันนี้ใครๆก็ทำได้ วันนี้เป็น อี พี ที่เจ็ด ของการแบ่งปันแห่งศรัทธา ที่ทาง CHENYAA จะมาแบ่งปันประสบการณ์ความรู้ ในการปฏิบัติตามศาสตร์ ตามแนวทางของหลวงปู่ดู่พรหมปัญโญ วันนี้จะมาแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับการสวดมนต์ การบันทึกบุญ ทำให้เป็นภาวนาร่ำรวยได้อย่างไร การปฏิบัติตามศาสตร์ ตามคลื่นบารมีของหลวงปู่ดู่ท่าน เราสวดพระคาถามหาจักรพรรดิเพื่อให้เป็นภาวนา เมื่อจิตผู้ปฏิบัติจับเป็นเนื้อเดียวกันกับบทสวด จิตจับไตรสรณคม จิตจับภาพหลวงปู่ดู่ท่าน หรือนึกรูปลักษณ์ของหลวงปู่ดู่ท่านมาทับซ้อนที่ร่างกายของผู้ปฏิบัติหรือผู้สวด จิตจะเกิดกำลัง เมื่อจิตนิ่ง เบา เกิดแสงสว่างบุญแล้ว ก็แผ่บุญออกไป สิ่งที่ได้คือบารมีอย่างไม่มีประมาณค่ะ ถ้าสะสมไปเรื่อยๆ ก็เป็นวาสนา อีกทั้งบุญกิริยาวัตถุสาม หรือทาน ศีล ภาวนา ก็มีครบถ้วนค่ะทานคือสวดพระมหาจักรพรรดิแล้ว แผ่ออกไปก็คือการทำทานอย่างหนึ่ง เพราะได้สร้างความดี ทำสิ่งที่ดีๆด้วยใจที่เป็นบุญ มีเมตตาต่อผู้อื่น ศีล ผู้มีศีล ศีลจะนำมาซึ่งความสุข และการมีโภคทรัพย์มาก ภาวนานำผู้ปฏิบัติภาวนาไปสู่การหลุดพ้นได้ นอกจากมีทาน มีศีล มีภาวนาครบถ้วนแล้ว เป็นการสร้างบารมี สะสมบุญให้เพิ่มพูนขึ้นอย่างต่อเนื่อง และทรงอารมณ์ให้อยู่ในพรหมวิหาร ที่เป็นปัจจัยทำให้เกิดเรื่องดีๆ โอกาสดีๆขึ้นได้ค่ะและการเจริญสติจะทำให้ผู้ปฏิบัติคิดออก และบอกตัวเองได้ มีไอเดียดีๆเกิดขึ้นได้ คิดออกก็ทำให้รวยได้ค่ะ อีกหนึ่งปัจจัย คือการบันทึกบุญจะช่วยให้ผู้ปฏิบัติปรับจูนความคิดให้ดีตลอด จะรับแต่สิ่งที่ดีที่เป็นพลังบวก ทำให้สิ่งดีๆต่างๆ โชคลาภเงินทอง ก็จะเกิดขึ้นกับผู้ปฏิบัติ อีกทั้งการทำสมาธิภาวนาก็จะก้าวหน้าไปเป็นลำดับด้วยค่ะการทำปัจจัยต่างๆให้ถึงพร้อมจึงเป็นสิ่งสำคัญ บุญบารมีของแต่ละบุคคลสะสมมามากน้อยไม่เท่ากัน บางคนได้ปฏิบัติไม่นานก็ได้รับผลดีเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว หรือบางคนปฏิบัติมานานแล้วไม่เห็นมีอะไรดีขึ้นเลย ทำให้เกิดความสงสัย หรือรู้สึกท้อ รู้สึกเหนื่อย ไม่มีกำลังใจ ก็อย่าท้ออย่าหยุดทำนะคะ สิ่งที่เราได้ลงมือปฏิบัติไปแล้ว ไม่ได้หายไปไหนนะคะ รอการส่งผล เมื่อถึงเวลา เราไม่ได้เรียกร้องก็มาให้ผู้ปฏิบัติที่ตั้งมั่นจริงๆ ทำได้ ทำจริง ได้รับผลดีอย่างแน่นอนค่ะกัลยาณมิตรท่านใดที่ยังมีข้อสงสัยและมีคำถามในใจ ยังไม่เข้าใจ ไม่รู้ว่าทำไมต้องทำ ทำไมต้องสวดมากมายด้วย ถ้าเราเปิดใจรับฟัง ทำความเข้าใจ จะทราบได้ว่าการสวดพระคาถามหาจักรพรรดิคือการให้จิตได้บันทึกบุญ ได้บันทึกความดี ให้จิตได้นึกถึงภาพพระ นึกถึงภาพหลวงปู่ดู่ท่าน ให้จิตอยู่ที่บทสวดอยู่ที่คำภาวนา จนจิตเบาสบาย จิตเกิดกำลังเป็นการทำสมาธิกรรมฐาน ช่วยให้จิตมีฐาน มีที่ยึดเกาะ ช่วยให้จิตได้พัฒนาให้สูงขึ้นเรื่อยๆ มีความแข็งแกร่งมากขึ้น คำสอนของหลวงปู่ดู่ท่าน ท่านได้เมตตาสอนไว้ว่า ถ้าสวดแล้ว ความโลภ ความโกรธ ความหลง ลดน้อยลงหรือเปล่า เวลามีความโกรธ ก็รู้ตัว ตามทัน เวลามีความโลภ มีความหลง ก็รู้สึกตัวตามทัน รู้แล้ว มีสติ แล้วปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ เกิดแล้วดับไปเป็นธรรมดา สวดแล้วต้องพิจารณา ไม่ใช่แค่สวดเท่านั้นนะคะ ต้องทำความเข้าใจ ค่อยๆเรียนรู้ ตามทันความคิด และสิ่งที่เกิดขึ้นขณะนั้นๆ แล้วจบทุกอย่าง เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ไม่มีอะไรคงทนถาวร ปรับตัว จูนความคิด การใช้ชีวิตยังต้องเหยียบเรือสองแคม คือการใช้ชีวิตทั้งทางโลกและทางธรรมควบคู่กันไป การสวดบทพระคาถามหาจักรพรรดิเป็นการเบนกระแสที่ไม่ดี ไม่บันทึกสิ่งที่ไม่ดี เป็นการไม่เปิดให้โอกาส ให้จิตคิดสร้างกรรมไม่ดีได้ ให้ระวังการสร้างกรรมไม่ดี ให้บันทึกแต่สิ่งที่ดีๆ ทรงอารมณ์รักษาอารมณ์ให้เบาสบาย จิตเบา รับมาแต่สิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล ความสบายกาย ความสบายใจ การทำจิตอยู่กับบทสวดมนต์ ให้จิตอยู่กับภาพพระ ให้จิตอยู่กับหลวงปู่ดู่ท่าน เป็นการเบนกระแสให้จิตอยู่กับความดี อยู่กับบุญกุศลนั่นเองค่ะ องค์หลวงปู่ดู่ท่านไม่ได้สอนให้เราหลีกหนีความทุกข์ แต่ท่านสอนให้เราเรียนรู้และเข้าใจตามความเป็นจริงให้พิจารณาตามเหตุและผล แล้วปรับจิตให้ดี ไม่ให้ขุ่นมัว อย่าให้จิตรับสิ่งไม่ดี และไม่ส่งสิ่งที่ไม่ดีไปให้คนอื่นด้วยนะคะ ญาติธรรมทั้งหลาย ต่างก็ทราบกันดีว่า ปัจจุบันเป็นยุคที่มีวิวัฒนาการทางเทคโนโลยีสูงมาก เจริญมาก จึงทำให้กระแสพลังงานไม่ดีมีมาก ทำให้มนุษย์ทั้งหลาย ถอยห่างออกไปจากคลื่นความดี ห่างออกไปเรื่อยๆ ยิ่งทำให้การใช้ชีวิตทางโลกมีมากขึ้น เมื่อมนุษย์ห่างไกลจากศีลธรรมไปเรื่อยๆ ความโลภ ความโกรธ ความหลง ก็มีเพิ่มมากขึ้นเข้ามาแทนที่ความถูกต้องดีงาม ก็จะปรากฏเรื่องร้ายๆต่างๆ ขึ้นในสังคม จะเข้าสู่ยุคเสื่อมของมนุษย์ จะมีทั้งโจรผู้ร้ายชุกชุม ผู้คนมีจิตที่โหดร้ายมากขึ้นเรื่อยๆ ความเห็นแก่ตัวก็มีมากขึ้น การแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นก็จะมีมากขึ้นในสังคม ความเมตตาที่เคยมีต่อกันก็จะลดน้อยลงไปเรื่อยๆ อันตรายต่างๆก็จะเกิดมากขึ้นในสังคมมนุษย์ค่ะความสามัคคี การช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ความสงบสุข ความร่มเย็น ก็จะค่อยๆหมดไปจากสังคม ความไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ก็จะเกิดขึ้นทั่วทุกหนทุกแห่ง การมีเหตุการณ์ร้ายๆต่างๆปรากฏให้เห็น ให้มนุษย์ต้องเผชิญ และจะรุนแรงมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นภัยทางธรรมชาติ โรคระบาด ภัยจากสงคราม ภัยจากมนุษย์ด้วยกันเองต่างๆมากมาย สิ่งเหล่านี้กำลังเตือนให้มนุษย์เราต้องตระหนักเห็นความสำคัญ เห็นโทษจากการทำลายความสมดุลของโลก อันเกิดจากความโลภ ความโกรธ ความหลงของมนุษย์นั่นเองค่ะ ที่ใดก็ตาม ถ้ามีความโลภ ความโกรธ ความหลง กัดกินใจผู้คน จะทำให้ผู้คนไม่มีศีลธรรมมากขึ้น ดังนั้น การที่มีอันตรายรอบด้าน โลกก็มีการเปลี่ยนแปลง มีภัยทางธรรมชาติต่างๆมากมาย ไม่มีอะไรที่แน่นอน ดังนั้นเราท่านทั้งหลายควรเร่งสร้างทรัพย์ภายในหรืออริยทรัพย์ให้เกิดขึ้นให้ได้มากที่สุดนะคะ ทรัพย์ภายนอกต่างๆจะเกิดขึ้นตามมาเอง การไม่ประมาทในการใช้ชีวิตจะปลอดภัยที่สุดค่ะผู้ใดที่เข้าใจความเป็นธรรมชาติ เข้าใจตามความเป็นจริงในการเวียนว่ายตายเกิด จะเลือกเร่งสร้างสมทรัพย์ภายใน เพราะทรัพย์ภายในจะติดตามไปในทุกภพทุกชาติ จะติดตามไปส่งผลดีในทุกๆชาติ แต่ทรัพย์ภายนอกนั้นไม่มีความแน่นอน เปลี่ยนแปลงไปได้ตลอดเวลา เป็นสมบัติผัดกันชมนั่นเองค่ะ อีกทั้งทรัพย์ภายนอกนั้นมีมากก็เป็นทุกข์ มีน้อยก็เป็นทุกข์ ไม่ใช่สุขจริง มีวันหมดลงได้ด้วยนะคะ แต่ทรัพย์ภายในนั้นคือสุขแท้ สุขจริงไม่มีความทุกข์เลย ถ้าทรัพย์ภายในมี จะให้รวยมากเพียงใดก็ได้ค่ะ หลวงตามาท่าน ได้เมตตาเทศสอนธรรมไว้ว่า การเวียนว่ายตายเกิดของมนุษย์นั้น อยู่ที่ปลายจมูก การเวียนว่ายตายเกิดของโลกวิญญาณ อยู่ที่แสงสว่างของบุญ การเวียนว่ายตายเกิดของนรกภูมิ คือความทุกข์ ความทรมาน อันเกิดจากกรรมที่ได้ทำไว้ในโลกมนุษย์ค่ะผู้ใด ที่ได้มีการศึกษา มีการปฏิบัติเจริญภาวนาอย่างต่อเนื่อง จะทำให้รู้และเข้าใจและจะเลือกสิ่งที่ดีที่มีประโยชน์อย่างสูงสุดให้กับตัวเองได้อย่างถูกต้องและปลอดภัยด้วยค่ะ พวกเราท่านทั้งหลาย ถ้าอยากมีชีวิตที่ดี ก็ต้องสร้างสมบุญบารมีไว้ ทำปัจจัยต่างๆให้ถึงพร้อม เมื่อถึงเวลาที่สวรรค์เปิดทาง ทั่วฟ้าจบดินก็ต้านผู้นั้นไม่อยู่ค่ะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายควรต้องตระหนักและปรับเปลี่ยน ต้องเตรียมความพร้อมให้ใจมีความเข้าใจที่ถูกต้อง ปรับความคิดเห็นให้ถูก พร้อมกับมีสติที่ตั้งมั่น และตั้งใจสร้างสมบุญ บันทึกบุญ บันทึกความดี ทำให้ใจทรงอารมณ์ดีให้ได้ตลอดต่อเนื่อง เพื่อทำปัจจัยให้ถึงพร้อม จะได้สามารถทำให้ตนเองสร้างสมทรัพย์ภายในให้เกิดขึ้นให้ได้มากที่สุด จะได้ปลอดภัยด้วยนะคะ เราเป็นผู้มีประโยชน์ เราจะทำอะไรก็ตาม จะยืน จะเดิน จะนั่ง จะนอน ขอให้เราท่านทั้งหลาย นึกถึงองค์หลวงปู่ดู่ท่านก่อน นึกถึงท่านบ่อยๆ ให้ทับซ้อนอยู่ที่ตัวเรา ทำได้ตลอดเวลา จะเป็นประโยชน์มหาศาลค่ะเราต้องไม่ลืมนะคะ สิ่งที่เราทำ ถ้าเป็นประโยชน์ เป็นความดี หลวงปู่ดู่ท่านจะช่วยเราแน่นอนค่ะ เพียงแค่นึกถึง ดังคำพูดของหลวงปู่ดู่ท่านที่ว่า นึกถึงข้าจะเอาอะไรก็ได้ทั้งทางโลกและทางธรรม เพราะข้ามีทุกอย่าง กัลยาณมิตรและญาติธรรมทั้งหลาย ขอให้เราท่านทั้งหลาย ก้าวเดินไปข้างหน้าอย่างอาจหาญและมั่นคงตลอดไปนะคะ ขอน้อมกราบองค์หลวงปู่ทวด องค์หลวงปู่ดู่ องค์หลวงตาม้าด้วยเสียงกล้าวอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ ผู้แบ่งปันขอเป็นพลังที่ดี และเป็นกำลังใจที่ดี ในการสร้างกำลังบารมีของญาติธรรมและกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะคะ และขออนุโมทนาสาธุในบุญของทุกๆท่านด้วยค่ะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ วันนี้ใครๆก็ทำได้ อี พี ของการแบ่งปันแห่งศรัทธาของทาง CHENYAA ต้องลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะคะ สาธุในธรรมค่ะ สวัสดีค่ะ
โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามว่าตอนต่อไปเราจะไปที่ไหนทำอะไรบ้างในคลิปหน้านะจ๊ะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจ๊ะ จุ๊บๆ